ตำแจ่วบักพริกดิบใส่
หอมลง
แกงไปมันก็บก
เฮ็ดไปพี่น้อง
ฝนตกบ่ทันนั้นพอหน่อยล่ะ ลงไปเป็นยอด
แห้งท้องกินกับลวกผักนี่พี่น้อง
อ่อนๆอยู่นี่ล่ะ งาม3 โมงแล้วเด้พี่น้องแกงเห็ด2ถ้วยพร้อมกับป่นพอซุปเห็ดนี่
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้าฝนก็ตกลิ้น
เก็บไปตู ให้แนวอยู่แนวกิน
<laughs> บ่ได้ไปทงดอกมื้อนี้พุ่น
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ดอกไม้แม่น้องไอ้ก็กำลังงามคัก โอ้ยของน้องมะลิงามไปเนาะ เก็บเอาไปตู้ในประตู
ไอ้ตูก็อยู่กับเฮียนเนาะเนี่ย นี่
ได้แกงเห็ดตัวมื้อนี้
ห้อยเด็ดคักไหลจนว่าสิบ่มีหยัง
<laughs> ทางพุ่นก็มีอยู่ ไปตู้ผัก แกงใส่อันเห็ด ทางหน้าบ้านก็งามคัก ดอกไม้ พี่น้อง พุ่น มันว่าพายุเข้าแต่ว่าน้ำบ่ทันได้ล้นเด้อจ้ะ น้ำบ่ทันได้ เต็มยันหน้าอยู่ พ่อหงอ้อเจาะแอะแจะนี่ล่ะ แม่น้องไอ้ซื้อปุ๋ยมาว่าสิบ้านเขาก็บ่ทันได้บ้าน ให้ประตูไปซื้อให้ ปุ๋ยถุงหนึ่ง มื้อนี้เฮาสิแกงเห็ดจ้ะนี่ เห็ดที่ไปเก็บมา แม่น้องไอ้ลวกไว้เรียบร้อย ผักก็ลวกแล้วเด้ ประตูแกงนี่ ตำแจ่วบักพริกดิบใส่แกงเห็ดมันจังหอมพี่น้อง มาใส่แจ่วบักพริกดิบนี่มันสิหอม
เห็ดลงไป
ลงไป
หอมพริกดิบ
แกงไปมันก็บกหรอก
หอมพริกดิบ
โอ้ยหอมคักเอาอะไรเนี่ย ปรุงพร้อมพี่น้อง
ใส่ลายจังเลย
นัวไป น้ำใส่หลายนี่เพียบกน้ำแกงเห็ดต้องแกงสีดุนๆจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เพื่อความ ปลอดภัยเฮา ปลาไป
อ้าวบัดนี้ เอาถ่านมาใส่ขึ้น
เดินทานลงไป แล้วพี่น้องเลย
ลูกโดดลงบ่
โดดลงไป ใส่ลูกโดดน้อย
เอาไว้เสียไปนั่งละ
เสียเป็นพี่น้องมัน
หอมห่วยๆแล้วพี่น้อง
จิ้มมันกันนะ แกงเห็ดเป็นยางหน่วยหน่วยเพิ่นว่าเห็ดร่วม
กินน้ำมัน
ฝนกระตก มันแปะมันแปะอยู่ แปะไป
นัวเลยเด้
ว่าแล้วก็พักใต้ตัวเฮากัน ยอดบักบวบพุ่นเด้ ใส่ยอดบักบวบ
ยอดบักบวบหอมบ่นี่
แม่นบวบหอมก็หน่อยล่ะตัวลงไปเป็นยอดเลยพี่น้องแกงเกลือน้องไส้ กระถินหน่อยแกง ยอดบวบก็เป็นตาแซ่บแท้แม่น้องไอ้ก็เลยเอามาแกงเนี่ยไอ้ตู้ลงมา
ไอ้ตูลงเลยเนาะ อัน
ใส่อีก
ทางอัน
ไอ้ตู้มาใส่หลายๆผัก กินผักกันนะ กินอะไร
ทางผู้ไทยเพิ่นกินผักดีดี
พอแล้ว บวบเฮาสุกไป โอ้ยแต่แซ่บแต่พี่น้อง พุ่นแกงเห็ดใส่ยอดบวบเต็มบ่นี่ ก็เอาแล้วล่ะบัดนี้
เอายอดบักบวบอ่อนๆ
สุกแล้วพุ่น ยอดบวบอ่อนๆ หอม หวานใส่กันตื้มเนาะ แซ่บเป็นหยังล่ะ
ปรุงได้พี่น้องมัน
ปรุง ไว้เตานี่ล่ะ ตั้งไว้เตานี่ล่ะ ขัวพริกเด้อบัดนี้เอาสิป่นพร้อมป่นเห็ดกินกับลวกผักกัน ผักจะลวกไว้เรียบร้อยแล้ว
ขัวบักพริกไว้ถ้าป่นเห็ดเด้อพ่อใหญ่รุ่น
อืม
ขัวบักพริกไว้ถ้าป่นเห็ด
เออคนก็แซ่บคือกัน
พี่น้องได้ยินเสียงเมตู้บ่เนาะฝนมันตกจ้ะ
เออ
ได้ยินอยู่ติเนาะ
เห็นข่อยเอ้ยคือว่าข่อยหูดีอยู่ไม่ตัวอยู่ว่าดิ
แม่ตู้เราห้องมันเว้ากับพี่น้อง สุกแล้วเด้อพ่อใหญ่รุ่น ปรุง
สวัสดีอัน FC สมองสวัสดิ์ครับสวัสดีตอนอยู่หลังกล้องนี่นะครับ สวัสดีมาก
หางอัน
แต่หายแต่หน้าจะ
ปลาทูเข้ม
ชาจะส่ง ปลาทูเข้ม
นี่ แม่นปิ้งปลาทูเข้มจำน้ำ
อืม
เอานี่เด้ จำกับปุ่นเดี๋ยวแม่น้องไอ้มาปุ่น ไปเอาข้าวเขาเมตู้อยู่แม่สุก เนาะ
ตามไปไม่ตู้เลย
ลุกแล้วล่ะแม่รุ่น
ไปสู้เราไป ฝนก็ตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเลย
ได้ยินเสียงเว้ากันว่าพวกฝน ดัง เรื่องฝนตก
แต่นี่คือเก่า
คอยเราห้องเว้ากับพี่น้องเอาว่านะ คอยว่าฝนตกคอยย่านมันบ่ได้ยินเสียงจังเดียวเพิ่นก็สิได้ยิน
ฝนตกแห้ง
ฝนกำลังมาเนาะ
อยู่น่ะ
พายุเข้า ช่วงนี้
คนเห็ด
ยอดไอ้บวบหอมนี่บ่
เย็น
โอ
ยอดบ้วบก็น้อย ไม่เดิม ได้กิน
คนน้ำพ่อดิ
ได้กินอยู่เด้
จำเนี่ยวะจี
แม่น ยอดบวบแกงใส่ฟองอีกแล้วหอมยอดบวบพี่น้องแกงใส่เห็ดนี่ หอมหอม
ผู้หญิงหนึ่งก็สิว่าอยู่ดอกโอ้ยข่อยบ่มักคนนี่แม่น้องไอ้ข่อยมักสดก็สิย่างอยู่นั่นล่ะ
แกงสิ อันนี้ป่นมันก็อันนี้แห้งท้องกินกับอันลวกผักนี่พี่น้อง
สด ร้อนๆอยู่นั่นล่ะ แม่น
มากัน
ไอ้ปรุงเพิ่มบ่นี่หึ
ปรุงจ้ะ
เจ้
มันได้เข้มข้น
ชวนจำชวนคุยเนี่ยว่าติ
ข้นสักหน่อยจ้ะ
โอ้
นัว
ผงชูรสผงนี่มันสิบ่แม่นกิโลนึงบ่
ผงชูรสคุณนิโคเด้
เอ้
ของแม่น้องไก่
พอเราปรุงชุดใหญ่มาให้
แมน
ก็เลยเทใส่กระปุกไว้ว่าติ
ของคุณนิโค เจ๊ใส่กระปุกไว้ช่วงสุดท้ายแล้ว
อืม
นิโคเอามาให้ แซ่บพี่น้อง แกงเห็ดนี่ เอา ไปเป็นหมอสั่นพี่น้อง ไปเป็นหมอ
ระเบิดระเบิด
เป็นหมอคือไปยังสั่นหิวข้าวแห้งสวยแล้ว
หิวข้าวว่ะ ห้าม3 โมงอยู่แล้วพอดีกินก็แซ่บ
กินเป็นแบบก็บอก ว่าได้คุยอยู่เด้ เอา มันก็จบ
กินก็ลวกผัก ที่กระโดด คนเห็ดซุปเห็ดเนาะ
ซุปเห็ด ต้นเห็ด เสียบครับพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดแกงเห็ดร่วมจ้ะ
ร่วมมิตร
เอาไปเห็ดปวกคือเป็นเห็ดร่วมก็เอาล่ะ
หาบ่หมานหาไผหมานไผหมานมันดอกแนวมื้อนี้
มาไปบ้านมั่นนี่แล้ว
กินโคกเนาะ เอาได้การเลยดิบัดนี้
พอก็เป็นแม่เป็น ยอดบวบใส่เป็น ยอดบวบอ่อนๆรั่วรั่วอยู่เห็น
ที่กี้เป็นข่อยเป็นคนบ่ใครมักยอดบวบพอได้กินอยู่ไอ้บวบหอมมันที่ลูกให้มาบ้า
หอมคัก แซ่บ แซ่บหอมไปหน่อย
แซ่บตัวเราซั่นดอก ได้การอยู่ หากินยากอยู่เด้บ้านเฮาบ่มีดอกคือว่าหายากอยู่บวบหอมนี่
โอ้ หอมเป็น
แต่ว่ามักส่วนไผส่วนมันทางผู้ไทยเนาะเพิ่น สิมีบวบหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเจ้าอยู่แบบนึง การละปัน เดี๋ยวนี้พี่น้อง แกงเห็ด2ถ้วย พร้อมข้าวป่นก็สุกเห็ดนี่โอ้ผักก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ของหวานกล้วยหอม อันนี้ไอ้หน้าแหลมหรือว่าปลาทูเข้มพี่น้องเอ้ยวางผักที่กัน ไอ้ที่สมองสมองแล้วครับ ผู้ไก่อยู่ไก่อยู่ไทยอยู่นอกก็ดีมากินข้าวน้ำหมูวัยรุ่น บรรยากาศเสียงฝนสวดสวดอยู่นี่ แซ่บๆกันตอนเช้า มื้อนี้สิมีตู่ไปเที่ยวชวนซิมซี่เบิ่งเมตู่ลงอะไรโอ้ลงแกงเห็ดเด้
แกงเห็ดตัวอันหอมห่วยๆอยู่
หอมยอดบวบไปติ
เอา
ลวกลิ้นเด้อเมตู่เอ้ย รายการบ่
แซ่บ จำไปซื้อเข้มกัน
ไปกินของก่อนเฮาบ่ ไปพี่น้องกินแกงเห็ดด้วยกัน
ฝ่าห้องฝนตกพี่น้อง มาเด้อจ้ะ สดแกงเห็ดหอนๆกัน
สวัสดีครับเป็นทางการครับ
หอมยอดบวบได้หรอเนาะ
หากินยากที่นี่
ห่วยๆอ่ะ
เอาไปก้อนง้อไข่
ไม่ยอดหอมหรอก
โอ้ยผมเป็นเจ้าแมงดามานำไข่เหรอ
มาฝนตกมันมีตกคน มันตกที่สุดเลย
แม่ม่วนกินมาเด้อ เมืองไงใส่น้ำละเอียด
กิน ไปไว้ ไปกินแล้วเจ้า
คุณปีนี้ค่ะเด้อจ้ะ มารวมทำบุญ
เอา
อันวัดลอยวัดกับอันให้กับให้พระเที่ยง ให้จ้ะ
มาเด้อกินแกงเห็ดเด้อมา
ใส่
จ้า
ซ่องทำบุญในพระเที่ยงแล้ว
กินเป็นบ่บัว น้องอะไร
กินแกงเห็ดเด้อมื้อนี้
ขอโทษหลายๆเด้อพี่นิชา บ่ได้อัน เตรียมที่เนาะ
เห็ดก็บ่ได้แกงสู้กิน
เฮ็ดแต่ว่าสิ แกงที่กิน น่ะมันท่วมพอดี ที่กินเพราะว่าสิเลื่อน นั่นล่ะมันท่วม โรงเรียนผู้สูงอายุ ก็ได้ต้องกระทั่งหัน
โอ้หน้าบริษัทเขาเนาะ
นี่กูภาพ
ผู้ใดออกตัวนี่ แค่สิดินไปฟ้องกันอยู่
เจ้
ให้สงไปนั่ง
ของเจแมวที่
คือสลาดค่ะ ให้สิดินไปฟ้องเลย
เอา บ่มีน้ำจักเสียตาตกมาขาดนี่มันก็เป็นที่อยู่เด้เนาะคนเฮาเฮ็ดกับบ่
รุ่นหลวงหลาย
มันก็มีรุ่นไปพร้อม
มันไปเบิ่งน้ำไปถึงวัน หนู
พอน้องจอมยังว่าเอ้า ตะกี้ว่าสิบ่มีหนูเป็นแกนมาอยู่
ไหน โอ้โหเต็มเยอะ มาใส่รถเอาแล้ว
ต้องไปที่เข้มใส่
แซ่บ
เราไปเก็บเห็ดบ่ได้ก็กินอันเก่าที่เก็บมาน่ะ
นี่ให้กินหนึ่งละเฮา
ไปบ่ได้ เพราะตั้งแต่พ่อได้ต้มปลาย้อน
น้ำบ่ไหลแห้งตรงก็ได้ค่อยได้หมก
น้ำตกก็ได้
ต้นมกนี่เล่ม
มันไหลแห้งเนาะ
แต่หน้าหน่อย น้ำไหลเด็กปลาไหลเด็ก
ว่านั่น
ปลา
หน้าใหญ่นี่สิบ่น้ำปลาไหลดอกเพราะว่า
ฝนมากก็ดี
มัน
มันใส่อยู่ อันนี้ก็มากินแกงเห็ดป่นเห็ดกับลวกผัก หลายอย่างหลายแนวแซ่บคักจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับ